เอาละครับเสี่ยน้องบอกชกวันที่9โอ้ซ้อมต่อเลยนะ จังหวัดน้องมันยังไงนะเนี่ย อ๋อ โอเคได้ไปเดี๋ยวไปเอาฉีดเมื่อสักครู่นี้เสี่ยน้องบอกว่าชกวันที่9ต่อยได้เลยนะครับผมนี่ฮะ เดี๋ยวขึ้นรับฉีดหน่อยนึง นะครับนี่ฮะขึ้นรับฉีดหน่อยนึง อาฉีดเท่าไหร่นะอาฉีดเท่าไหร่
ยังไม่แน่ใจครับ
ยังไม่ได้ใจนะ เอาไปนี่ฮะ ขึ้นไปแล้วฉีด ครับมาพูดคุยกับมณีแดงนะโอ้เมื่อสักครู่นี้ขึ้นเอาฉีดเท่าไหร่
10,000ครับน้ำมิตรให้อีก2ครับ
เป็น 30,000นะ
ครับผม
เมื่อสักครู่นี้เห็นไปคุยกับเสี่ยเนาเสี่ยเนาว่าไงบ้างครับ
เดี๋ยวน้องจะให้ต่อยวันที่9อีก
วันที่9ทันนะ
พลาดครับ
นั่นแสดงว่ากลับไปค่ายก็ต้องซ้อมต่อเลย
ครับผม
บอกไหมว่าจะให้ชกกับใคร
ยังไม่บอกครับเดี๋ยวแกว่าหาคู่ให้ครับผม
พิกัดเท่าไหร่
123ครับ
123ใจเราอยากเจอใครมีไหม อยากแก้มือใครใครแพ้ใครมา
แล้วแต่โปรโมเตอร์ดีกว่า
ฮะ
แล้วแต่โปรโมเตอร์
แล้วแต่โปรโมเตอร์ดีกว่า
ครับผมจัดได้
วันนี้จังหวะน็อกมันยังไง
ตอนแรกได้ฮุกซ้ายก่อนครับพี่เขามึน
ฮุกซ้ายก่อน
รอบวกขวาได้บวกขวา
บท ตามแผนไหม
ตามเป็น
โอ้ยตามแผนเลย
กะว่ามาแลกด้วยครับ
ปกติเนี่ย ใครดีใครดู
ครับใช่ครับ
ปกติเป็นมวยหมัดเหรอ
ไม่ครับ พอดีครบเครื่องครับได้หมดเลย
ครบเครื่องแต่หมัดนี่หนักค่อนข้างหนักพอสมควร
ครับผม
อายุเท่าไหร่ครับ
อายุ21 ปีครับผม
จังหวัดไหน
พัทลุงครับผม
ปีใหม่ปีนี้ ถือว่าเป็นชัยชนะที่งดงามเลยนะ
ใช่ครับให้ของขวัญลูกพี่สตขาวด้วยครับต่อยเกิดวันที่30ครับ
ปี เอ้าเป็นของขวัญให้สองขาวด้วย
ครับผม
ครับผมปีนี้โอเคไหมฟอร์มทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยปีนี้โอเคไหม
โอเคอยู่ครับ
ชกกี่ครั้ง
จำไม่ได้
จำได้ไหมชนะกี่ครั้งจำไม่ได้
หลายครั้ง
ปีหน้าฟ้าใหม่เนี่ยตั้งเป้าไง
ก็ให้ได้แชมป์มาของสักเส้นครับผม
ล่ะครับเคยมียัง
ยังครับ
อ้าวบอกแฟนมวยหน่อยเอา
ขอบคุณแรงใจทุกคนครับและ FC ทุกคน วันนี้ผมทำสำเร็จแล้วครับ
ครับผมเอาละครับมณีแดงนะสวัสดียินดีด้วยครับยินดีด้วย